สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTuber Channel ไทยแลนด์ครับ สวัสดีกู้ภัยปลวกแดงที่อยู่วัดจอมพลด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่งานขาวดำครับ งานขาวดำวัดจอมพลปลวกแดงนะครับผม ก็คือวันนี้ก็ทีมกู้ภัยก็มาช่วยงานใน ของงานเจ๊ต้อยแล้วก็ขอความแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ว่า ผมขับรถส่งยายทุกวันผ่านทุกวัน แล้วก็ เป็นคนคนหนึ่งที่ว่ามาช่วยงาน ที่นี่แล้วก็ ไม่คิดว่าจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจ๊ต้อยด้วยนะครับ ผมไม่รู้จัก เลยนะครับ ก็มาร่วมงานนะครับ ก็ คนก็เยอะมาร่วมงานนายกก็มาครับมาทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจก็ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม